สวัสดีครับ Winter Football นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำธงเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับทำแบนเนอร์ขอบคุณ Jürgen Klopp นะครับ ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากข้อความที่เราจะบอกลงบนป้ายผ้านะครับ ข้อความที่ผมได้สรุปว่าประมาณว่า Jürgen Klopp นะครับ Boss and Normal One นะครับ Thank you so much นะครับ for all greatest adventure นะครับ Hope we will meet again with love นะครับ You will never walk alone ประมาณว่า Jürgen Klopp นะครับ บอสแล้วก็ผู้ชายธรรมดานะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการผจญภัยที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ของเรานะครับ หวังว่าเราคงได้พบกันอีกนะครับ ด้วยรัก คุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายนะครับ แต่เราจะทำคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ผ้ามานะครับช่องไฟประมาณนี้วรรคประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกไวยากรณ์หรือเปล่านะครับ คำว่า greatest นะครับ ไม่รู้ว่ามี อี ที หรือเปล่านะครับ แล้วก็ hope นะครับ ผมตอนแรกผมจะเพิ่มเป็น hopeful ไปด้วยนะครับ แต่แบบเออเอาแค่นี้มันน่าจะสื่อสารได้นะครับ ก็เลยมาจบที่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันผิดไวยากรณ์ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ด้วยภาษาอังกฤษแบบ งูงูปลาปลาของผมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะสื่อสารไปในทางเดียวกันนะครับ ก็เลยได้เป็นข้อความประมาณนี้นะครับ ผ้าที่ผมเลือกมาเป็นผ้าโทเลนะครับ คือเวลาไปแขวนแล้วมันจะไม่พลิ้วไหวมากนะครับ ต้องให้มีความแข็งประมาณนึงนะครับ ที่คิดไว้ความกว้างของผ้านะครับ คือประมาณกลางมือออกไปและแบบสุดแขนนะครับ เลยสั่งมาประมาณสองหลานะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ด้านข้างของผ้านะครับ ซึ่งเป็นแนวตั้งนะครับ จะยาวประมาณหนึ่งร้อยสิบสองเซนนะครับ พอได้ผ้ามาแล้วนะครับ เราจะเย็บด้านข้าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านที่ยาวหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรนะครับด้านบนและด้านล่างของผ้าผมจะไม่ได้เย็บนะครับ เพราะว่ามันจะไม่รุ่ยอยู่แล้วนะครับ พอเย็บด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำหูที่แขวนเชือกนะครับ ธงผืนนี้ผมจะทำแค่สองหูนะครับ โดยจะเย็บติดที่มุมบนด้านซ้ายแล้วก็มุมบนด้านขวานะครับ สำหรับแขวนเชือกนะครับ เป็นหูคล้ายๆไปประมาณเหมือนหูกางเกงนะครับ สองอันประมาณนี้นะครับ พอได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถร้อยเชือกได้สองข้างนะครับ หลังจากที่เย็บด้านข้างเข้าไปแล้วนะครับ ความกว้างก็จะเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ด้านแนวตั้งก็จะเหลือหนึ่งร้อยสิบสองเซนเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะกลับมาที่โปรแกรม Illust ที่เราทำไว้นะครับ เราจะกำหนดกระดาษเท่ากับธงนะครับ คือกว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ สูงหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรนะครับ ตัวอักษรจะสูงประมาณหกเซนติเมตรนะครับ แล้วเราจะกำหนดช่องไฟระหว่างตัวอักษรนะครับ แล้วก็ระหว่างวรรค ระหว่างบรรทัดนะครับ ซึ่งใน Illust มันจะสามารถบอกขนาดได้นะครับ พอเรารู้ขนาดที่แน่นอนแล้วนะครับ เราก็ปริ้นออกมานะครับ เพื่อจะนำขนาดที่เราได้ไปลงธงจริงๆนะครับ จากซ้ายไปขวาเท่าไหร่ จากบนถึงตัวอักษร จากล่างถึงตัวอักษรเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้หน่วยจะเป็นเซนติเมตรนะครับ ตอนที่เราปริ้นฟอนต์ออกมานะครับ ต้องปริ้นฟอนต์ให้มันคาบเกี่ยวกันนะครับ จะสังเกตคำว่าเจอเกนนะครับ ตัว E จะมีสองตัวนะครับ คำว่าคอปก็เหมือนกันนะครับ จะมีตัว L สองตัวนะครับ เราจะทำอย่างนี้ไปทั้งข้อความที่ลงบนธงนะครับ โดยเราจะปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ ทีละแผ่นนะครับ พอเราได้ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวอักษรที่มันคาบเกี่ยวนะครับ มาตัดต่อกันนะครับ โดยเราจะตัดต่อตัวอักษรที่มันคาบเกี่ยวกันทั้งหมดนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาติดลงบนสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัดออก ทำอย่างนี้ไปทั้งหมดทุกข้อความนะครับ พอได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาตัดสติกเกอร์กันนะครับ เราจะนำสติกเกอร์ตรงที่เป็นตัวอักษรออกนะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอาที่มันเป็นตัวอักษรออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาติดกระดาษกาวนะครับ เราก็ติดไปทั้งหมดทุกข้อความเลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะนำข้อความที่เราได้นะครับ มาติดลงบนธงนะครับ ตอนติดก็มันสามารถลอกได้นะครับ ธงจะไม่แบบเลอะกาวจากสติกเกอร์นะครับ เราก็ค่อยๆวัดแล้วก็ติดให้มันตรงนะครับ พอติดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาลอกกระดาษกาวกันนะครับ ตอนลอกต้องเอาอีกมือกดสติกเกอร์ไว้ด้วยนะครับ กันมันขาดแล้วก็มันหลุดนะครับ ค่อยๆลอกนะครับ พอเอาออกทั้งหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงสีกันนะครับ สีที่ผมใช้เป็นสีอะคริลิกยี่ห้อซากุระนะครับ สูตรไทเทเนียมไว้นะครับ เราก็ค่อยๆทานะครับ เริ่มจากตัว ไอ นะครับ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ก็จะใช้ บีบสีออกมาแล้วก็ทาเลยนะครับ ค่อยๆปาดไปนะครับ เราก็ค่อยๆปาดสีไปนะครับ คือไม่ต้องให้มันเนียบมากนะครับ ตอนทาก็เอามือกดๆสติกเกอร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามันจะซึมออกด้านข้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พยายามกดให้มันไม่ออก เยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันจะออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการงานที่แบบเนียบมากนะครับ ผมทารอบเดียวนะครับ ตอนแรกคิดว่าเอ้ยจะต้องทาสองรอบหรือเปล่า แต่ว่ารอบเดียวสีก็ชัดแล้วนะครับ ค่อยๆปาดไปครับ จะเห็นว่าตัว N ผมจะแบบแต้มไปก่อนนะครับ พยายามไม่ให้สีมันซึมออกมานะครับ ปาดไปในทิศทางที่แบบว่าสีมันจะไม่ซึมนะครับ อย่างที่บอกครับว่าประมาณว่า อย่าให้มันซึมเยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันซึมก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็รอให้สีแห้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาลอกสติกเกอร์ออกนะครับ พอลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นธงที่เราได้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ข่าวว่า Jürgen Klopp จะออกจากสโมสรลงตั้งแต่ตอน ห้าโมงนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยนะครับ ไม่ได้เช็คข่าวเลยนะครับ ผมเข้าบ้านมาตอน สองทุ่มนะครับ ทำอะไรเสร็จก็หยิบ iPad ขึ้นมาดูนะครับ เข้า YouTube ครับ แล้ววิดีโอใน YouTube ของช่องลิเวอร์พูลนะครับ ก็เล่นเองนะครับ เอ่อ ได้ยินเสียงคล็อปพูดว่า I will leave the club at the end of season นะครับ ผมแบบเย่ คล็อปต่อสัญญาแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบปิด iPad นะครับ แล้วก็หาที่นั่งเหมาะๆนะครับ กะว่าจะอ่านว่าคล็อปต่อสัญญาขยายสัญญาออกไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าแบบประมาณว่าเอ่อ I will leave the club at the end of season นะครับ เอ่อ but อุล่าไม่อนุมัตินะครับ ประมาณว่า but อุล่า say no นะครับ ผมก็เลยขยายสัญญาต่อออกไปอีก สอง ปีนะครับ พอเข้ามา YouTube ช่องลิเวอร์พูลใหม่นะครับ วิดีโอก็รันเหมือนเดิมนะครับ ว่าแบบ I will leave the club at the end of season นะครับ แล้วตามผมก็ไปเห็นเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อคลิปว่าประมาณว่าทำไมผมถึงตัดสินใจออกจากลิเวอร์พูล ผมแบบฮะยังไงเนี่ย ก็แบบเอ้ายังไงเนี่ย ก็ลองไปเช็คข่าวนะครับ เข้าเว็บไซต์ของสโมสรเลยนะครับ แบบเฮ้ยยังไงเนี่ย Jürgen Klopp สรุปว่าเออ Jürgen Klopp ออกจากสโมสรสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับ ผมก็แบบเออจริงหรือเปล่าเนี่ย ตอนนั้นคือแบบ งงเลยครับ งงงงมาก ผมมารู้ตอนสองทุ่มนะครับ คือแบบงงมากว่าแบบเฮ้ยยังไงเนี่ย พอมาอ่านก็แบบอืม เฮ้ย ก็ไม่มีคำพูดนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าหลังจากฝุ่นตลบแล้วนะครับ ประมาณว่าขอบคุณแกนะครับ ขอบคุณ Jürgen Klopp ที่แบบ อยู่กับเรามาเก้าปีนะครับเอ่อสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วเป็นเก้าปีที่แบบ มีความสุขมากนะครับ มีความสุขในการเชียร์ลิเวอร์พูลมากครับ ผมเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลประมาณ เอ่อยุค เอียนรัตแล้วก็จอห์นบาร์นตอนปลายนะครับ มาพีคสุดก็ยุคพวกฟาวเลอร์แม็กมานามาเลดแนปนะครับ Jürgen Klopp ทำให้ผม รู้สึกแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าแบบกลับไปดูลิเวอร์พูลแล้วแบบเหมือนเมื่อวานอีกครั้งนะครับ ว่าความสุขในการดูฟุตบอล ความสุขในการเชียร์ลิเวอร์พูลคืออะไรนะครับ จุดไฟในตัวกองเชียร์ขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเฉพาะตัวผมนะครับ น่าจะเป็นเกือบทุกคนนะครับ เป็นคนปลุกลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับ ปลุกแฟนบอล ปลุกพลังใจขึ้นมานะครับ ในที่นี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่ถ้วยรางวัลนะครับ มันยังเป็นเรื่องราวระหว่างทางเรื่องราวระหว่างที่เราตลอด เก้า ปีของเราด้วยนะครับ ผมตัดสินใจเปิด channel ใน YouTube มาแล้วครับ ก็เพราะ Jürgen Klopp นะครับ ผมคิดว่าแกน่าจะอยู่อย่างน้อยแน่ๆอีก สอง ปีนะครับ อย่างน้อยผมก็ทำคลิปอย่างมีความสุขไปอีก สอง ปีนะครับ ตอนแกอยู่นะครับ อย่างน้อยก็น่าจะประมาณ สามสี่ ปีนะครับ เอ่อ ไม่คิดว่าแกจะออก จากเราตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เก้า ปีก็ถ้าคล็อปบอกพอก็คือพอครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เอ่อ เข้าชิงแชมเปี้ยนลีก สาม ครั้งนะครับ ได้มาหนึ่ง ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ เราเกือบได้ดับเบิลแชมป์นะครับ ในปีนั้น แพ้ไปหนึ่งแต้มนะครับ ด้วยระยะห่างประมาณ สิบเอ็ด มิลนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ลุ้นสี่แชมป์นะครับ เราก็แพ้ไปแต้มเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ขออะไรจากแกแล้วครับ อยากขอบคุณแกนะครับ เอ่อ ขอบคุณ Jürgen Klopp มากๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดในการเชียร์ลิเวอร์พูลของผมเลยนะครับ อาจจะของหลายๆคนด้วยนะครับ ในฐานะกองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ขอบคุณ Jürgen Klopp นะครับสำหรับทุกถ้วยที่คว้ามาให้เรานะครับขอบคุณแกสำหรับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขอบคุณสำหรับ ถ้วยรางวัลแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยนะครับ อยู่ฟรีมีนะครับแล้วก็อยู่ฟรีอัดด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันอีกนะครับไม่ว่าจะในฐานะอะไรนะครับ สำหรับใครถ้ามีอะไรอยากจะบอกนะครับอยากขอบคุณ Jürgen Klopp ยังไงก็ พิมพ์พูดคุยในช่องคอมเมนต์กันได้นะครับถือเป็นการขอบคุณ Jürgen Klopp แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเอ่อสองร้อยสี่สิบห้าคนที่ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ